ไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้ก็เป็นข้าวแกงไก่นะคะ แกงไก่มะเขือเปราะ แล้วก็ปลาสลิดทอด ขนมข้าวเกรียบกุ้งค่ะ อันนี้เราก็มาทานกันได้เลยนะคะ ทานแบบง่ายๆนะคะ ข้าวราดจานเดียวพร้อมด้วยข้าวเกรียบกุ้ง ค่ะ จะเทน้ำปลาก่อน กินแค่เดียวนะคะ นี่ มะแกงนะคะมะเขือเปราะ ไม่ใช่ไก่นะคะ หมูพูดผิด มากินกันได้นะคะ แล้วก็ปลาสลิดทอด ชอบกินอันนี้ค่ะ ชอบกินข้าวเกรียบกุ้งมาก อร่อย เราใช้ถ่ายเฉพาะกินข้าวเลยนะคะ ชัดๆ กินเลยค่ะ คู่กันได้เลยนะคะ เนื้ออร่อยเนี่ย กินแกงเผ็ดนะคะ กินกับ ปลาสลิดนะมันเข้ากัน อร่อยเข้ากัน ข้าวเกรียบกุ้ง20 บาท ซื้อร้านค้ามาอยากกิน ยำหมู อร่อย มะเขือเปราะใบใหญ่ พอเขาต้มแล้วมันก็นิ่มเนาะ ปลาสลิดมีก้างไม่มากแต่ว่าเราก็ต้องคอยดู แต่ก็อร่อยค่ะ ให้แต่ละวันว่าเราทานอะไรบ้าง เป็นหน่วยกินหรือว่าทำอะไรเขาเรียกว่า ช่องรวมมิตร ทั้งกินทั้ง ถ่าย หลายๆอย่างไม่ให้น่าเบื่อ บางทีเราทำอย่างเดียวเราก็เบื่อเนาะแต่เรื่องกินเราไม่เบื่อ ถ่ายได้ทุกวัน แกงเขาเรียกว่าแกงเขียวหวาน ถ้าแกงเขียวหวานมันก็จะออกแบบเขียวๆอันนี้แกงเขียวหวานหมูกับ ปลาสลิดนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆก็เรียก แกงเผ็ด กินของที่เราชอบก็กินไป ชอบกินนะครับมะเขือเปราะ มันอร่อย มันชอบกินตรงนี้ ของปลา มันไงก็ไม่รู้อร่อยอ่ะ เห็นไหมชอบแบบเนี้ย เต็มจอเลย สลับกล้องกันค่ะนี่เป็นแท็บเล็ตมากนะคะถ่าย แท็บเล็ตเอามาถ่ายเอามา เปิดวิดีโอทำคลิปนะมันจะตัวใหญ่ จะมองชัด ต้องสลับกันนะคะ กล้องเดียวมันไม่พอ มาอร่อยด้วยกันนะคะ เรียกว่าอร่อยถึงใจชอบกินมัน มันปลานะคะ อร่อย ไม่ได้กินทุกวันนะคะ เนี่ยปลาสลิด ทอดให้เหลืองๆ ก็อร่อยไปแล้ว ข้าวราดจานเดียวกับปลาสลิดทอดนะคะ ขนมกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้ง ยังไม่กินเอามาโชว์ มีเมนู อร่อยมาก ไม่ใช่ชื่อเมนูอร่อยมากนะคะตัวเราเองบอกว่าอร่อยมาก คนเรานะถ้าหิวข้าวนะครับคดข้าวแล้วเต็มจานพอกินจริงๆแล้วอิ่มแล้วแป๊บเดียว ความหิวอะเวลากินแล้วมันทำให้อิ่มเร็วถ้าแบบว่าไม่ค่อยหิวกินมันจะหมด แหมปลาเนื้อนี่อร่อย มีงานหลายอย่างนะเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ในการกินเองคอมเมนต์เอง ทำเองตั้ง2ช่อง ทำคลิปไปด้วย ทำงานส่วนตัวไปด้วยอู้หลายอย่าง คอมเมนต์ไปก็ได้นะดีว่า ช่วงนี้นะคะYouTube เขาทำในการคอมเมนต์ง่ายเนาะเข้าไป story นะคะ แล้วเข้าไป ไปกดขอบคุณปุ๊บแล้วก็กดโหลดไปดูที่ช่องของเพื่อนนะคะมันง่ายนะคะแล้วมันก็ มีเวลาถ้าอย่างเก่ามันเราต้องกดนะคะไป story แล้วแค่ว่า เราไปขอบคุณได้อย่างเดียวนะคะตอนนี้มันได้แล้ว แล้วเราก็ จะออกไปดูว่าเพื่อนเนี่ยจะไปขอบคุณจะเข้าไปที่ช่องเพื่อนต้องไปอีกนะคะต้องออกจากตรงนี้ไปอีกนะคะ มันก็เลยทำให้เราเสียเวลาในการทำนะคะมาก เข้า story อย่างเดียวแล้วก็คอมเมนต์เสร็จ ก็ไปคอมเมนต์ของเข้าไปที่ช่องของเพื่อน ได้เร็วหน่อย มันง่ายค่ะมันเร็ว แต่เสียอย่างเดียวภาษีต่อภาษี ยังไม่ได้เลย ต่อภาษีเนี่ยนะคะ กดข้อมูลนะคะไปทำเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือโพสต์อัปโหลดรูปภาพไม่ได้ เท่าไหร่ก็ไม่ได้ต้องไปทำนู่นทำนี่ไอ้เราก็ ไม่อยากเข้าไปตามที่เขาบอกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคนที่มิจฉาชีพนะเข้ามาในกล้องในโทรศัพท์นะคะเราก็เลยแบบว่า เขาก็บอกว่าหมดเขตวันที่31 ธันวาคมนะคะเราก็ไม่อยากไปที่ช่างเนาะไปว่ามันพวกนี้นะเข้ามาเฉยเลยนะไม่รู้เป็นใครเข้ามานะคะเราและทีนี้ดีว่าโทรศัพท์เราบอกว่า โทรศัพท์ได้พูดว่า เขียนว่ามิจฉาชีพระวังมิจฉาชีพพอมากดเบอร์นี้เราไปเอ้ยมิจฉาชีพเหรอเขาไม่ให้เราไปกดไปที่ลิงก์ของนี้นะคะเราบอกเอก เข้ามาว่าเอก ที่เป็นไงบ้างเอ้าเราก็เอกไหนแล้วทำไมเข้ามาในโทรศัพท์เราได้งง นะตั้งแต่ที่แบบว่าไปทำ อัปโหลดนะคะไปเข้าของเอ็นอันนี้ทุกอย่างนะ มันมีปัญหานะเราอัปโหลดไม่ได้ นะคะของแต่ก่อนนะคะทำภาษีครั้งแรกมา3 ปีที่แล้วอัปโหลดรูปภาพได้ตอนนี้เราอัปโหลดให้ไปเข้าเครื่องนู้นเครื่องนี้มาเข้าไปหลายๆที่นะคะมันก็จะเกิดมิจฉาชีพขึ้นมานะคะ คงอย่างอื่นแล้วกรอกข้อความหมดแล้วนะเพราะเราเคยกรอกเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะแล้วก็ส่งหมายเลขบัตรประชาชนไปนะเพราะตอนนี้ไม่ได้เลยนะคะมันอันตรายนะคะให้เราทำตามที่ว่าGoogle บอกเลยนะ ทำทุกขั้นตอนเลยนะ ก็ไม่ได้เราต้องรีบ ลบออกนะคะอันนั้นที่เขาบอกมาจาก ในตัวเครื่องนะคะถ้าแบบว่าอัปโหลดไม่ผ่านให้เราไปทำตรงนี้ตรงนี้นะคะเหลือขั้นตอนเดียวตรงนี้นะคะ เราทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านแต่เรากรอกข้อความนะคะ ของ กรอกข้อความนะคะต่อภาษีนะคะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะเราทำหมดไปเรียบร้อยเหลือขั้นตอนอัปโหลดนะคะพออัปโหลดไม่ไปเราก็ไปดูตามที่เขาบอกให้ไปทำอู้มันลำบากมากนะคะเราไปต้องไปโหลดนู่นเข้านั่นมันกลัวมีปัญหาแบบพวกไปโหลดอันนู้นอันนี้เราจะรู้ว่าสิ่งไหนจริงหรือสิ่งไหนไม่จริงนะคะก็เลย ไม่กล้าไม่ทำขาดขั้นตอนเดียวเองเขาบอกขาดอะไรนะ เอกสารอย่างเดียวก็คืออัปโหลดเนี่ยค่ะอัปโหลดตัวนี้นะคะ เพราะเราเคยผ่านมาแล้วเราก็ใช้อันเดิมนั่นแหละ อันที่เราเคยกรอกครั้งแรกมาแล้วนะคะมันหมด3 ปีหมดครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่เขาข้าพเจ้าไม่ผ่าน โหลดไม่ได้แล้วไม่กล้าแล้วต่อแล้วพอเข้ามาในโทรศัพท์ปุ๊บนะคะเข้ามาทางไลน์อะไรปุ๊บเราก็ไม่กล้าเลยกลัวแบบว่า เข้ามาปุ๊บมาทำอะไรแบบในเครื่องอะไรอย่างนี้ก็ไม่กล้านะคะ ทำไมไม่เอาเหมือนแต่ก่อนที่เราอัปโหลดได้นะเราก็ไม่เข้าใจเนาะ ทาง Google น่ะ ไม่เข้าใจ อันนี้เราอัปโหลดไม่ได้ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่เข้า ต้องให้เราไปใช้เครื่องอันนี้ต้องให้เราไปใช้เครื่องอันนี้PGF อะไรเนี่ยหลายๆสีนะคะเข้าไปแล้วมันไม่ได้ค่ะโอ้โห เราเข้าไปทำเรียบร้อยนะคะกดเข้าไปอันนี้หมดแล้วกรอกข้อความนะคะพอเราอ่านเอกสารของ Google หมดนะคะครั้งที่2ก็มันก็เหมือนเดิมนะคะที่อยู่นะคะเราให้ส่งมาทางหน้าที่จ่ายทางไปรษณีย์นะคะ ทำไม่ได้จริงๆค่ะ เราเข้าไปรายงานที่ Google นะคะถ่ายว่าเราอัปโหลดไม่ได้ขาดอันเดียวเนี่ยละ เราอัปโหลดไม่ได้ อัปโหลด รูปประชาชนของเราไม่ได้ เราก็ไม่กล้าแล้ว หรือจะไปขอความช่วยเหลือจาก YouTube นะคะ ช่องนะคะ ก็เราทำไม่ได้จริงๆเนาะไม่ใช่ว่าเราก็อ่านทุกอย่างทุกอย่างนะคะไม่รู้อ่านกี่รอบแล้วนะ เคยอัปโหลดได้ไปปี3 ปีที่แล้วอัปโหลดนะคะรูปภาพบัตรประชาชนนะคะผู้เสียภาษีเข้าไปเรียบร้อยผ่านนะคะแต่มาครั้งนี้เราอัปโหลดไม่ได้ขาดอันเดียวเอง ก็ทำให้เราซีเรียส เราก็เลยไม่ มีเบอร์แปลกๆเข้ามาแล้วก็ไม่ไว้ใจแล้ว สมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะมากมิจฉาชีพทำเป็น Google ก็มีนะ แบบเอามาไปเป็น Google นั้น Google นี้นะมีนะ เราคิดว่าเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงนะคะ ปลอมอ่ะ เราถึงว่าต้องเข้าไปทางหลังบ้าน มาอร่อยด้วยกันนะคะ กินอร่อยนะคะพูดไปด้วยเนาะ วันนี้ประสบเมื่อวานไม่ได้ไปกดลิงก์อะไรเขาเลยนะคะ เราไม่รู้จักและไม่เคยมี ไม่กดด้วย แล้วก็ โทรศัพท์จะขึ้นว่าระวังมิจฉาชีพเบอร์นี้ เป็นคนแก่เป็นลูกผู้ชายที่ทำมีฐานะอะไรเนี่ยเข้ามาว่าเอก ที่ดินตรงไหนอะเราก็งงคืออยากให้เราสงสัยแล้วให้กดเข้าไปที่ลิงก์นะคะ แต่เราไม่ทำ เรากดออกแล้วก็บล็อกออก กี่คนแล้วล่ะ แล้วก็รีเซ็ตเครื่องเลยค่ะ คนแบบว่าไลฟ์บอกเลยนะคะบอกเลยว่าอาจจะว่า เราอาจจะไม่เราทำกรอกข้อความไปแล้วเนี่ยมันส่ง อัปโหลดไม่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะคะเราทำไม่รู้กี่ครั้งนะคะ พอทำไปทำมาไปโหลดอันนู้นมาอันนี้เนี่ยมา มีปัญหาเลยค่ะมีปัญหาเลยนะคะ อะไรเกิดก็เกิด ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะไว้เจอกันนะคะ ไลฟ์คลิปต่อไปไม่ใช่ไลฟ์นะคะ คลิปต่อไปนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอยากทานให้หมดค่ะ